นครสวรรค์ฮือฮา แห่รุมส่องปริศนาพารวย แม่ตะเคียนศรีมณีทอง ชัดๆจัดไป งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน 2564 สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ถือเป็นอีกชุดที่เคยส่งผลให้ลูกศิษย์ลูกหาเฮลั่นมาแล้วทั้งนครสวรรค์ มาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง เผยชัดๆปริศนาซ่อนเลขพารวย แม่ตะเคียนศรีมณีทอง ชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายแม่ตะเคียน ก็คงพอที่จะเคยได้ยินเรื่องราวสุดปังสุดแม่น ของปริศนาซ่อนเลขเด็ดของแม่ตะเคียนศรีมณีทอง ณ วัดศรีอุทุมพร หรือวัดหลวงพ่อจ้อย เกจิอาจารย์ดังแห่งตำบลหนองกด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ บางคนอาจจะสงสัยว่าจะปังสักแค่ไหนเชียว เอาเป็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ป้าป๊ะได้ข่าวคราวมาก่อนวันหวยออกในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ซึ่งในครั้งนั้นได้มีปริศนาซ่อนตัวเลขว่า หงส์กับนกสองตัวขึ้นบน ช้างเจ็ดตัวลงล่าง พร้อมกับข้อความเน้นย้ำว่า อย่าลืมถอดรหัสตัวเลขด้วย แล้วก็รวยเลย 7945 และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ก็เฮลั่นจากเลขบน 79 ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ มีหนำซ้ำ 45 ยังตามมาออกรางวัล 2 ตัวล่าง ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 อีก ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แต่น่าเสียดายเพราะในช่วงหลังๆ ข่าวคราวเกี่ยวกับปริศนาตัวเลขของแม่ศรีมณีทองได้เงียบหายไป ทั้งนี้อาจเป็นเพราะปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด-19 ก็เป็นไปได้ แต่ไม่ใช่สำหรับวันนี้งวดนี้ค่ะ เพราะจากข่าวคราวล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดเผยเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อจ้อย เขาก็ใจดีสุดๆ เผยปริศนาซ่อนตัวเลขสุดปังของแม่ศรีมณีทองอีกครั้ง โดยมีข้อความเน้นย้ำว่า แม่ตะเคียนทองให้โชค ช้างสองตัวกับนกขึ้นบน ปลาห้าตัวลงล่าง งวดวันที่ 16 กันยายน 64 ระวังเจ้ามืออั้น รวยกันไม่หยุด ถอดรหัสให้ดี มีโชค 219 หรือ 49 หรือ 85 ชัดๆอีกรอบนะคะ ถอดรหัสให้ดีจะมีโชค 219 หรือ 49 หรือ 85 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองถอดรหัสตัวเลขจากปริศนากันอีกทีนะคะ ถ้าได้เลขไหนเพิ่มเติมก็อย่าลืมแบ่งปันป้าป๊ะด้วยนะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนถอดรหัสได้สมใจปรารถนาปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ